สวัสดีครับแฟนเพจแนวทางนักแสวงโชคแฟนๆที่ติดตามชมการวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านช่อง YouTube แนวทางนักแสวงโชคนะครับวันนี้กับผมอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยนะครับจะมาวิเคราะห์เจาะลึกในส่วนของสูตรประกบชุดสองตัวล่างตรงๆนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสูตรประกบชุดสองตัวล่างตรงๆนะครับจะแม่นยำแค่ไหนจะตัดให้เหลือน้อยลงขนาดไหน ไปชมกันครับ ครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็จะเป็นการประกบชุดนะครับสูตรประกบชุดสองตัวล่างตรงๆนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเช่นกันกับบนนะครับเปลี่ยนแค่บนเป็นล่าง นะครับรูดสามตัวล่างนะครับมีสามสูตรนะครับสิบล่างหน่วยล่าง นะครับรูดสามตัวล่างก็จะประกอบด้วยตัวเลขหก เจ็ด แปด นะครับสิบล่างก็เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับหน่วยล่างก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับเราก็นำสิบล่างประกบกับหน่วยล่างเช่นกันครับบนประกบบนล่างก็ประกบล่าง นะครับสิบล่างหลักแรกคือเจ็ดเห็นไหมครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หกเห็นไหมครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หกต่อไปก็ตัวเลขที่สองคือแปดนะครับหลักสิบล่างแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก เห็นไหมครับต่อไปก็ตัวเลขหลักที่สามคือเก้านะครับนำมาประกบทั้งหมดเก้า หนึ่ง เก้า สองต่อไปก็เป็นศูนย์เห็นไหมครับต่อไปก็เป็นหนึ่งต่อไปก็เป็นสองนำมาประกบกันนะครับจนครบทุกหลักก็จะได้ตัวเลขออกมาสามสิบหกชุด นะครับสามสิบหกชุดเยอะแน่นอนนะครับในสายตาผมนะครับในความคิดผมหรือ แฟนๆนะครับก็ เยอะครับเยอะแน่นอน ดังนั้น เรานำลูกสามตัวล่างนะครับหก เจ็ด แปดนะครับจะอยู่แค่หลักหน่วยหลักสิบล่างดีนะครับที่ไม่มีหลักร้อย นะครับสูตรล่างนี่คือดีที่ไม่มีหลักร้อยไม่ต้องระแวง นะครับหก เจ็ด แปดจะอยู่แค่หลักหน่วยหลักสิบเท่านั้น ดังนั้นหก เจ็ด แปดเราเอาไว้ทั้งหมดครับเห็นไหมครับ มันมีแค่เจ็ด แล้วก็แปดแล้วก็หกอยู่แถวนี้นะครับ เราเอาไว้ทั้งหมดนี่คือสูตรประกบชุดสองตัวล่างตรงๆก็จะเหลือแค่สิบหกชุดเท่านั้น นะครับสิบหกชุดเท่านั้นนะครับบางงวดนะครับมีน้อยกว่านี้บางงวดเหลือแค่หกชุดนะครับสูตรมันมาเป๊ะพอดี เข้านะครับอย่าไปดูถูกมันเอ้ยเหลือแค่สิบหกชุดตรงๆมันจะเข้าเหรืออาจารย์อย่าไประแวงครับสูตรมันก็คือสูตร ความแม่นยำของมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ สำหรับใคร ที่ไม่เอาลูกสามตัวล่าง นะครับตัดออกเลยผมไม่เอาลูกสามตัวล่างครับอาจารย์ตัดเพราะว่าผมมีเลขเด่นอยู่ นะครับใครมีเลขเด่นนะครับมี เจ็ด ก็เอาเฉพาะเกตไว้เห็นไหมครับเกี่ยวกับเกตอาจารย์ครับผมมีสองครับ ผมเอาเฉพาะเกี่ยวกับสองไว้ได้ไหมได้ครับเห็นไหมครับ ทุกคนสามารถวิเคราะห์เจาะลึกไปกับผมได้ นะครับสามารถที่จะ ตัด เฉพาะตัวเลขที่ตัวเองไม่ชอบออก นะครับชอบหกเอาหกไว้ชอบห้าเอาห้าไว้ชอบศูนย์เอาศูนย์ไว้ นะครับชอบ สี่เอาสี่ไว้นะครับมันแล้วแต่ สมาชิกและแฟนเพจนะครับที่ชอบไม่จำเป็นต้องเอา นะครับหก เจ็ด แปดมาตัดเหมือนผมก็ได้นะครับแต่สูตรผมนะครับอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยคำนวณมาแบบนี้ นะครับใครจะตามสูตรผมก็ได้นะครับเหลือแค่สิบหกชุดเท่านั้น สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสูตรประกบชุดสองตัวล่างตรงๆก็ฝากพวกเราไว้พิจารณานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามเพจแนวทางนักแสวงโชค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ